อีกแล้วครับ สวีดัสสวัสดีครับ มาแล้วครับ Happy Birthday วันเกิดครูเอนะจ๊ะ อิ่มไปแล้วครึ่งนึงแล้ว
พากันอิ่ม กินทั้งวัน
มาจาก ทำคลิป เหลือกำลังจะปล่อยอีกสองคลิป
ตัดดี เรียบ
นะฮะบรรยากาศดีฮะ จวดคาเฟ่ที่เดิมโต๊ะเดิมอีกหรือเปล่านี่
ซุ้มเดิม
อ่า
จุดที่ที่ก็ตรงนี้ กี่รอบ มันดีขึ้นมามันก็ไม่เรียก
มืออื่นครับแจกรางวัลเด้อพี่น้องเด้อมืออื่นแจกรางวัล
จักหนึ่ง ต่ออะไร
พรุ่งนี้หนึ่งทุ่มนะฮะแจกบัตรนะครับ เปิดโบแมนแจกบัตรแจกไอกาแฟสิบกล่องเมลัสแคครีมสิบชิ้น เสื้อสาวน้อยสามตัว สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อีกแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อเพื่อนลงให้คอยลงบอ
เปิดผู้เป็นอิ่มกวนมูไหม
แน่ใจเย็น แน่ใจมันบอเอาหนึ่งนะมาเพิ่มเนาะ ไปเพื่อน
เบอ
เพื่อน
ร์
แทะฟันแล้วก็พ่นให้ปลามันนะ
โอ้เงี้ยป่าโอ้ฮะ
ปลา
โอ้ได้ประโยชน์ต่อเลย โอ้เป็นปุ๋ยให้ปลาเป็นเงี้ยให้ปลาต่อ
โอ้ยแบบ มันจะเพิ่มบอ
แมนบ่ล่ะรู้ลงบัวแล้วใส่ละครูเอ
บอสบอสมาลงมาโดดขึ้นก่อน
ไม่ไม่ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
น่ากลัวอยู่นะ
อยู่นี่แหละ ปลากินเขาอิ่ม
เบิงเบิงเบิง
กินฟันไปเป็นเงี้ยปลาต่อ
แมนค่ะ
โอ้ระบบนิเวศแม่ก็แน่นอนแต่ว่า ปลาช้างเออปลาช้างนะปลาใหญ่กินปลาเล็กปลาเล็กกิน
ปลาใหญ่
ปานบอกอร่อยดีมีประโยชน์
เออ
แล้วกับข้าวที่เรากินก็ตักตรงเนี้ยปลาตัวเนี้ยขึ้นมาทำกับข้าวมัน
อืม อืม
โอ้ยเนาะ
ระบบนิเวศไม่เห็นบ่พี่น้องอิ่มแล้วแคะลงหัน เออโอ้ เอาท่าแต่ว่า Happy Birthday นะครูเอ
ขอบคุณค่ะ
ร้านที่ไหนครับบรรยากาศดีมากครับ
จวด
บรรยากาศนี่เห็นตั้งแต่อยู่เทียนทะเลไหมชายหาด อยู่ไอ้แถวพระรามสองแถวสร้างสมุทรเออสแมดำ
สแมดำพูนทางสแม
เทียนทะเลมหาชัยนู่น
มหาชัย ค่ะ
นู่น ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า
มันอะไรอีกอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปภาคใต้ตอนไหน
ต้นเดือน
งานมันเกิดเสร็จก่อน ค่อยจะเดินทางไกล ไปบ้านยายนุยบ้านสร้างบ้านครูเอ
ไปบ่ค่ายใจ
อ่ามันจังบ่นั่น
ไปไปไป
ให้มันเกิดแล้วก่อน
เราเริ่มต้นแต่บ้านช้างบ้านยายนุ้ยใช่ไหมแล้วถึงไปบ้านหนูใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค
ไม่หรือไปตั้งบ้าน
ไปบ้านช้างแล้วก็เข้ากรุงเทพ
อ๋อไปแบบนี้
ค่อยว่ากันไปไหลกันไป
อ๋อ
ครับ
ไปบ้านบ้านกรุงเทพแล้วค่อยไปโน่น โอ้หลายวันอยู่เลย
พี่น้องนะครับโอนเงินแล้วส่งสลิปไปที่แต่ไปที่เพจเลยครับ เพจเก่าก็ได้ครับเพจเก่าเพจใหม่ก็ได้คือเก่าครับแต่ว่าคืออยากให้ไปเพจเก่ากันว่าเพจเก่าก็ยังอยู่อยู่ส่งไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจละครับพรุ่งนี้นะครับจะแจกนะครับอ่าครูเอ
ทำไม
เอากับแม่สมอธิบาย
พวกลูกหันมาหยุดกินก่อน
เมื่อคืนนี้เราก็ไปแจกไปแล้วหกรายการ
ใช่ค่ะ มือแรกนี่บ้อนเน่เด้มือแรกนี่
อ่ามีออดบ้าน
อะไรครับ เออ
แปดไม่ใช่เหรอแปดไม่ใช่เหรอเมื่อวานเนี่ย
โอ้
ฮะ
ใช่เมื่อคืนบอสอีกสองรางวัลเป็นแปด ก็กาแฟอีกสองกล่องไง
อ๋อใช่เป็นแปดรางวัลแจกไปแล้ว
เป็นแปดรางวัล แต่รางวัลพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็ รักฟันกะเต็ม
อัญญะ บิ๊กบึมบึมบิ๊กโอ้ มีรัสแคร์เท่าไหร่นะสิบรางวัลนะสิบชิ้นสิบรางวัลกาแฟ
สิบรางวัลรางวัลละ
หนึ่งกล่องอ่า
เสื้อสามรางวัล
รางวัลละหนึ่งตัว ยากระใส
เส้นหนึ่งรางวัลรางวัลละหนึ่งกล่อง
ใช่ยาประดง
รางวัลละหนึ่งกล่องหนึ่งรางวัล
โอ้เยอะมาก
เขาว่าจัดมีลำเพลิน
รางวัลเยอะเยอะเยอะมากเลย
แม็กกี้มายังมา
พรุ่งนี้
ก็รายการก็นังก็แจกรายการแมวล่าเลยจัดแมวล่าน้อย
เออแม่ล่าแม่บ้านมืออื่นเข้า
เออ
แค่น้ำหวาน
วันพักผ่อนบ่นี่
แต่ว่าเนี่ยเมื่อกี้ไปเฮ็ดคลิปเชออกมาปล่อยเชออกกับมืออื่นเป็นเออเชออกมาออกอยู่บ่นี่เออ แมวล่าทีมงานเฮาแล้วก็แจก แจกไปเลยว่าล่ะคือแจก คือเราเราก็แจกในกลุ่มนั่นแหละแต่ว่าเราแจกรายการแมวล่าคือ เฉพาะบัตร
ค่ะ
ก็คือสิเหลือใจแต่บัดนี้ไม่ไม่จัดที่เพจละแต่ว่าแจกคนในบัตรมันคนบริสุทธิ์ตอนนั้นก็สิเหลือใจเขาดีเนาะเนาะ
เอาก็ช่วยไม่ได้เพราะเราบอกแล้ว
ฉะนั้นต้อง
ต้องซื้อ
คนที่ซื้อมือวัน กับเย็นนี่กับมือแรงนี่ นี่เรารุ่นแล้วรุ่นอีกแม่ ซื้ออันมาขึ้นเท่ามาถิ่มเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวจะเขามีฮอตบ้านเขาไปไล่สดยู
ไปไล่สดอีกมีอีกของแมวซอมออีกแล้วมันมันพิเศษอีกสามรางวัล
มื้อนี้บ่
เนี่ย
ซื้อผู้มือขึ้นก็เอามาจับอีกแล้วกับผู้ซื้อมือนี้ก็ได้จับมือนี้อีกก็จับมืออื่นอีก
โอ้จับเยอะจับแยะโอ้จับซ้อนเงื่อน
เออเฮาให้เพิ่นเพิ่นให้กำลังใจเฮามาเฮาก็มอบกำลังใจเฮาขึ้นไป
เออเออ
ไม่เล็กไม่น้อยอยู่ขึ้นอยู่กับน้ำใจเฮา
เอออย่าอย่าให้อีหลา
เออเนาะเนาะ
อีหลาอย่าว่าเป็นหยังดอก เอออย่าให้ เคลียร์ทางพูดก่อนแทะ
โอ้ย
แทะเคียว
ฉะนั้นคือยาซาเห็นบ่
หรือ แม่นค่ะ
ตัดสินใจซื้อบัตรจอง
ไปฮอดนี่
รีบเข้ากลุ่มเลยครับ
ไปฮอดนี่นำเลยไปฮอดนี่เอาปากกาเตรียมไว้เลยนะปากกาเด้อปากกากับกระดาษ
อ่า
เฟซอะไรนะเฟซที่ว่าครูเอจับได้คนนั้นอะไรนะ
ของครู
ที่ชื่อ
โอเคป่ะนั่น
เอเหรอ
โอ
บ่
โอเคป่ะแล้วโอเคมา
เคป่ะ ตอบตอบตอบบอสไปยัง
ความจริงเข้าใจง่ายเมื่อค้นพบ
ทักมาหาบอสยัง
ไม่ไม่ทักมาแล้วแต่บอก
ความจริงเข้าใจง่ายเมื่อค้นพบ
คือ จะจ่ายเออจะส่งวันที่ยี่สิบ
โอเคปะ
สามครั้งเดียว
โอเค
เพราะว่ายี่สิบสองเราจับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสามเราต้องแจกรางวัลครั้งเดียว
โอเคป่ะโอเคป่ะเนาะ
แล้วโอเคป่ะ
อืม
ความจริงเข้าใจง่ายเมื่อค้นพบโอเคปะ
โอเคป่ะ
เออโอ้
โอ้ยชื่อ
ฉะนั้นแล้วคนไหนจะซื้อบัตรต้องทำอะไรยังไง
ป้องคาราบาว
โอ้น้ำน้ำน้ำโอ้น้ำน้ำ
ป้องคาราบาว กับป้องคาราบาว
บ่พ่อดอก ไปอีกเนี่ย
ขึ้นขึ้นเงาดูฉัน
น้ำแข็งไหม
รีบซื้อบัตรเลยนะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับ
อันนั้นอะไรบอสบอสนุ่น
อ่าโอเคโอเค พรุ่งนี้แล้วนะครับจะแจกแล้วนะครับ
อ่าเพิ่นอิ่มแอร์เลยแอร์แป้
อ่าพรุ่งนี้จะแจกแล้วนะครับ
อ๋อไปไหนหมดอ่ะ
ฉะนั้นพี่น้องครับนี่เห็นว่าพรุ่งนี้ จะแจกแล้วนะครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วเลยนะครับห้าสามหนึ่ง สองหกสองเก้าสามเก้าหกนะครับนี่ธนาคารไทยพาณิชย์นายมนินทร์ซื้อบัตรเนี่ยครับเชิญเลยครับนี่อ้าวซื้อนี่นี่ อ่าห้าสามหนึ่งแคปไว้ครับนี่ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับห้าสามหนึ่งสองหกสองเก้า สามเก้าหกแล้วส่งสลิปไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ นะครับเพจเก่าเด้อหรือเพจนี่ก็ได้ก็ได้ครับว่าแอดมินอยู่น้ำกันเบิดแล้วครับนี่ เอ่อโอนเสร็จส่งสลิปไปที่เพจเดี๋ยวแอดมินก็ส่งลิงก์ให้ท่านแล้วพรุ่งนี้ไปรอลุ้นจับฉลาก จับรางวัลด้วยกันเห็นไหมครับพรุ่งนี้แจกอะไรบ้างนี่เห็นบ่นี่ เนี่ยวันที่ยี่สิบสองนะครับแจกในกลุ่มปิดกาแฟเสด็จสิบกล่องแล้วก็มีลัสแคคิมสิบ เสื้อสามตัวกระใสหนึ่งแจกฟรีประดงหนึ่งนะครับเนี่ย
เดี๋ยวลองฉันออก
เอาละ
เบิ้งมาทีนี่ แล้วแล้วก็นอน พุ่น ปลาตัวเย็นกินเนาะ
ได้ของย่าง
ปลาตายไปเบิ้งดู
ในกระเป๋าเปล่า
โอ
เปล่า
้
ของเก่า กระเป๋ามันเก่าสิบห้าบาท แต่ว่า
อิ่มบ่พออิ่มบ่
ร่วมเป็นเซนละร้อยสี่
อืม เดี๋ยวหมวกกระตกอันกระเป๋าอยู่ใส กระเป๋า โอ้ยคนละอย่างของตกน้ำ
กุญแจมาเสียอยู่นี่กุญแจบ้าน
นั่น
มันต้องมี
ตกน้ำติ
ไม่ได้ถามเขาเบิ่งสมาชิก
อยากอยู่ได้พ่อมือมันเหล็กเลย
จะได้ก็เฮียอยู่นี่บ่นั่งบ่บ่บ่แม่นบ่นั่งกับบ่นอนนี่ล่ะ มานอนเกียดอยู่นี่ ทำไมไม่ถามเขาดู
Day to you Happy birthday to you Happy birthday
บอส โอ้ย
Happy birthday
เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นเห็นไหม
เสื้อไพรครับ
To you ภาพเลย
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
มามาเป็นรถตี
to you Happy birthday to you
ป้าบป้าบ
Happy birthday to
เฟิร์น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 
เร็ว
Happy birthday Happy birthday
โอ้แน่นอนมาเป็นรถเลย
ชอบใช่ไหมล่ะชอบใส่รถแบบนี้
เค้กมาเป็นรถเลยนะครับ
ไปเฟิร์นไปเตรียมเป่ากับครูเอไป
มามานี่มานี่
ไปเร็ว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 ป้าป้าเอาหนังไป
มาทางนี้ค่ะมาเร็ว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 
มามาลำเพลินมาลูก
ไปเป่าอุ้ยตายมาเร็วเร็วเป่า
ขอบคุณค่ะ
พี่ต้องค่ะพี่ต้อง
มีความสุขมากมายแก่กองนะจ๊ะครูเอ
ขอบคุณค่ะ
มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองจ้า
ขอบคุณค่ะ
Happy
birthday to
ปั๊ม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 
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณปุ๊กลูกขอบคุณหัวหน้าขอบคุณทุกท่านเลยนะคะเป่า
อะไรอ่ะ
เป่าอยู่เป่าอยู่เป่าอยู่เป่าแรงลูกเป่าอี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 กเร็วเร็วเร็วจะจบแล้ว
เอาเอาเอา
ขอบคุณค่ะ
เสื้อไผ่คู่เอครับ
ใช่ใช่
ถ่ายรูปให้แน่ถ่ายรูปให้แน่ต้องถ่ายรูปหน่อยเอาไหนเอาไหนก็ได้
ปล่อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ไปเบิ้งยูทูบช่องสาวน้อยครับมาแล้วครับนี่หรือจะเป็นแมวล่าคนใหม่ครับนี่เสียออกสายห้าว่าที่ดาวตลกดาวดวงใหม่พวกหมอแค้น
ยกมือเยี่ยม
หนูทำไมไม่ยิ้ม
เฮ็ดหนาล่าล่าแม่
ยิ้มสวยยิ้มสวย
หนึ่งสอง
ยิ้ม ยิ้มสิ
รีบซื้อบัตรจองตั๋วกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะไปกินเค้กไหมช็อกโกแลตไหม
ช็อกแก๊ส
อ่ะอันนี้ช็อกโกแลตอันนี้อันนี้อ่ะอ่ะช็อกโกแลต
ช็อกแก๊ส
อันนี้อันไหนนี่ไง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 อ่ะอ่ะอ่ะ
ของหนู
อ่ะหนูถืออ่ะกิน
ของหนูมีแต่ของหนู
ปาดอ่ะนั่งลงนั่งลงกิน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 ช็อกโกแลต
กินด้วยได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาแบ่งแม่ด้วยเร็ว
เนาะขอขอจานขอจานน้อยหน่อยสองสองใบ
รีบตัดสินใจซื้อบัตรจองตั๋วกันได้เลยครับพี่น้องครับนี่
ไหนไหนอ่ะเพื่อนก็หยิบหยิบหยิบอืมช็อกโกแลต
เออ
เดี๋ยวหกเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกนาน
นั่น
หก
จานน้อย
จานน้อยเอามามา
มีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์แจกครับ
พวกเอาให้ให้ซอสหน่อยอันหนึ่ง
เอากินกับลำเพลินนั่นแหละ
รีบตัดสินใจซื้อบัตรจองตั๋วกันเลยครับพี่น้องครับ
นี่
อันหนูหัวคอว่าจังไง
อันนี้มามา มากินเค้กก๊อฟเพลมันอยากกิน
อันนี้ก็พอแล้ว
หัวคอว่าจังไง
หัวคอไหน
กินเลยก๊อฟอันนี้
เข้าไปแล้วอันเป่าแค้นมันหันละ
อ่า
หัวหัวตะเลี้ยวมันตีเด้งขึ้นแล้วนะมั้งนี่ ผมปล่อยไปแล้วผมไปแล้ว
ไปไปตามเร็ว เร็วเร็ว
ห้ากระจายเลยครับพี่น้องครับนี่
มาแม่ตองกินไหม
หรือจะเป็นแมวลาคนใหม่ครับแมวลาแมวลาดาวแมวลาเดาเดาเดาไหมอยากมาอยู่กับพ่อโจกับยายแหลมพะนะ
ชิมชิมตองชิม นี่เหรออ่ะ กินไม่ได้นะ กินไม่ได้นะอันนี้กินไม่ได้นะเป็นไม่ใช่ขนมนะ
เห็นไปพ่อแหลมเห็นไป
อ่ะไปให้แม่จ๋าดู ไปให้แม่จ๋าดู ไป ครับ มาเป็นรถเลยติดเค้กอ่ะ ขอบคุณค่ะ
มันกินไม่ได้นะคะ
เค้กมาเป็นรถเลยครับ
มาเป็นรถเลยค่ะ
อ่า
เค้กแซ่บแซ่บ มาตองตองนี่นี่นี่คุณนี่
มันกินไม่ได้นะ
แม่นุ้ยมานี่แม่นุ้ยมานี่
มาเร็ว
เอาเนี่ย ใช่อร่อยจริง ใช่ใช่เป็นกล้วยนะ อ่าไม่เชื่อชิม
ถ้ากล้วยอย่ามาใกล้ฉันเลย
นางไม่กินกล้วยแต่แฟนนางกินอยู่ นางไม่ชอบกินกล้วย
ไม่ไม่ชอบกินกล้วยไม่ชอบกินทุเรียนแต่กินทุเรียนทอดแต่กินกล้วยทอดงงไปหมด
เอาโอเคครับเดี๋ยวกลับมาบ้านสิไปไล่สด YouTube ช่องสาวน้อยแพงครับเดี๋ยวจะไปรุ่นจับฉลากรุ่นจับรางวัลต่อกัน นะครับ
อร่อยเนาะ
อร่อย มันนัฟฟี่ปะ
นี่ไง
ฟี่บอลอ่ะ
โอเคครับ